สวัสดีครับคุณลุงทีนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงตัวนี้นะฮะ POCO M4 PRO 4G นะครับก็ ใช้มาสักสัปดาห์หนึ่งได้แล้วนะครับ ข้อดีข้อด้อยยังไงนะครับเดี๋ยวมาพูดกันทีหลังเดี๋ยวมาพูดสเปคคร่าวๆนะครับก็ CPU เป็น MediaTek Helio G96 นะครับ RAM กับ ROM เนี่ยมีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ RAM 6 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 นะครับ RAM เนี่ยเป็น LPDDR4X นะครับ ROM เป็น UFS 2.2 กล้องหลังนะครับเลนส์หลัก 64 ล้านนะครับ มี Ultra Wide นะครับ 8 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า 16 ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 เนี่ย จอ AMOLED นะครับ นี่หน้าผมดำไปแล้วมั้ง ให้มันโฟกัสนะครับ คือจอเนี่ยสว่างมากนะครับ แล้วก็เนี่ยไง <laughs> คือจอมันสว่างจริงๆครับ มันสว่างจน เนี่ยเห็นไหม กล้องมันโฟกัสที่ตัว หน้าจอแล้วก็ มันไม่ยอมโฟกัสหน้าผมไปเลยนะครับ คือมันตัดแสงลงแบบ auto เลย คือจอดีมากนะครับ ในราคานี้นะ 6,000 7,000 นะครับ คุณได้จอ AMOLED นะครับ100ไม่ใช่190 เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ 90 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ให้ดูนี่นะครับ 90 เฮิร์ตซ์ จอเนี่ยได้ AMOLED 90 เฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นเรื่องจอเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน คือมันใช้งานกลางแจ้งได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไง ความร้อนจากจอ AMOLED มันก็จะน้อยกว่าตัว IPS อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช้กลางแจ้งได้แน่นอน กลับไปที่ CPU นะครับ ก็ ถ่ายรูปเนี่ย 64 ล้าน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเครื่องนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอก็ 1080p 30 เฟรมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาต้องตัดออกนะครับ แต่น่าจะ เพื่อไม่ให้มันเกินหน้าเกินตาตัว X4 Pro 5G นะครับ ก็เลย เหลือแค่ 1080p 30 เฟรมนะครับ ถ่ายวิดีโอก็ ต้องบอกว่าไง มันมี EIS นะครับ แล้วก็จะมีเดี๋ยวขึ้นวิดีโอมาให้ดูตอนหลังนะครับ ก็ วิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องบอกว่าไง กระตุกกระตุกนิดๆนะครับ เพราะมันแค่ 30 เฟรมด้วย แล้วก็มันเป็น EIS นะครับ CPU มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ที่จะ ถ่าย 30 เฟรมให้มันลื่นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นข้อสังเกตว่าควรจะมี 1080p 60 เฟรมให้สักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่า CPU มันไหวแหละ แต่ว่าเขายังปิดไว้อยู่นะครับ อาจจะมีอัปเดตมาตอนที่หลังก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เรื่องวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งนะฮะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ 64 ล้านถ่ายรูปสวย บอกเลยว่าสวยครับ ที่จะมีปัญหาหน่อยก็จะเป็นเลนส์ macro นะฮะคือมัน2ล้านก็ต้องใช้แสงเยอะหน่อยนิดนึงนะครับส่วน ultra wide ก็8ล้านนะครับก็ไม่มี auto focus นะครับก็จิ้มเอาเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็ให้ที่ชาร์จ33 วัตต์มาให้ในกล่องนะครับแล้วก็ CPU ก็ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนะครับมันก็เลยทำให้อยู่ได้ทั้งวันสบายๆนะครับ จะตินิดนึงนะครับก็คือมันน่าจะได้67 วัตต์ได้แล้วนะครับคืออันนี้ยังได้33อยู่เรื่องแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับเรื่อง CPU ไปแล้ว เรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับ Netflix ดูได้นะครับ YYL1 เนาะแล้วก็ 4G นะครับมี 2CA ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ 5G ไม่ได้นะครับตัวนี้แค่ 4G นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อรุ่น RAM 8 นะครับเพราะว่า RAM 6 เนี่ยมันตัวเนี้ย RAM 6 แต่ผมคิดว่ามันยังไม่พอนะครับ ควรจะเป็น RAM 8 เพื่อความสบายใจนะครับแผ่วกันนิดเดียวอื่นๆไม่ได้มีอะไรที่ น่าจะติอะไรมาแล้วอ๋อลืมบอกไปนะครับอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้นะครับมีรูฟัง 3.5 นะครับแล้วก็มี IR Blaster การมีรูหูฟัง 3.5 นะครับมันจะทำให้ มันสามารถฟังวิทยุได้นะครับก็คือเสียบหูฟังเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดวิทยุฟังได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นออนไลน์นะก็คือแบบฟังแบบ รับคลื่น FM เข้ามาได้เลยนะครับก็เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าไงสมัยนี้อาจจะหายากนิดนึงนะครับแต่ว่าสมัยก่อนมันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานเนาะก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับที่ Shopee นะครับผมคิดว่า Shopee น่าจะโปรดีสุดนะสีเหลืองนะครับแนะนำ สีเหลืองสวยมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ POCO M4 Pro 4G นะครับก็วันนี้น่าจะแค่นี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ นี่คือวิดีโอนะครับของ POCO M4 Pro 4G นะครับความจริงผมถ่ายไว้หลายคลิปแล้วแหละแต่ว่า ผมว่าเอาในสตูเนี่ยมันจะดูง่ายกว่านะครับก็คือการสั่นจะเป็น EIS นะครับแล้วก็ เขาบอกว่าแสงน้อยเนี่ยมันจะกระตุกนะครับก็ คือไอ้ที่คลิปต่างๆที่ผมไปถ่ายมาผมไปถ่ายข้างนอกนะครับแล้วมัน ผมไปถ่ายตอนกลางวันเนาะมันก็เลยไม่ดู ไม่ค่อยมีปัญหาแต่เท่าที่สังเกตดูมันก็คือวิดีโอ30 เฟรมนั่นแหละครับจะมีกระตุกกึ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 กบ้างแต่ว่าก็ มันก็แสงน้อยนะครับเนี่ยตอนนี้คือมีไฟเปิดดีๆไว้นะครับผ่านฟิลเตอร์ออกมาลงมาที่กล่องนะครับ มันก็ทำดีอยู่นะแต่ว่า คือถ้าแสงน้อยอ่ะ มันก็จะ มีปัญหานิดนึงนะครับ